ไปแล้วไปแล้ว ไหนลูกทำใหม่ปิดใหม่ปิดใหม่
มิมี่
บีบี้ค่ะปิดใหม่สิคะตะกี้น้องทำยังไง
อะ
ตอนที่น้องทำน้องทำยังไงน้องปิดใหม่สิลูก น้องปิดใหม่สิคะ ไป
อันนี้
ไม่ใช่อันนี้สิลูกอันนี้อันนี้อันนี้น้องมือออกยกมือขึ้นยกมือขึ้นน้องยกมือขึ้นก่อน แบตจะหมดแล้วน่ะ
มิมี่
น้องจะเอาอะไรบีบี้ค่ะเหรอคะ ไม่เอาอันนี้ไม่เล่นอันนี้ไม่เล่นอันนี้ไม่เล่น
ไม่เอา
ไม่เอาปิดสิคะเขาไม่เอาก็ปิดสิคะปิดที่นี่ลูก
กินกัน
ว้าว
เอา กิน กูกะ บี บี。